ยิงอยู่นะฟรีอยู่ ฟรีอยู่ฟรีอยู่ โอ้ย ไผรวมหยังวะเมื่อกี้นี่แนมบ่ทันเลย ยิงอยู่ได้อยู่มั้งไหวอยู่ ได้ดวง มากินกาเลยหรือเปล่าเนี่ย ห่วยไล่สุดเลยเดี๋ยวเนี่ยอยากใส่แข็งก็มาที่ละไว้โอ ใส่เด้แข็งก็ได้ กิ่งต่อบ่ สวัสดีครับอยู่กับผม 14K นะครับวันนี้มาเล่นสลิมครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับตัวเนี้ย รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวขึ้นไว้ต้นคลิปนะครับ สุดเน้นไวโอ กิ่งหนาสั้นแน่บอกเลย ทั้งต้นทั้งเลดครับสู้ยากครับไวโอเขาต้องรอทีมไฟดีๆ เข้าจริงดิ รับมันหน่อย ยิงอยู่แต่บ่รู้ว่าจะตายบ่ สลิมข่อยบ่ได้ มันตำหัวเข้านะมันกะ ตาย ลืมมาติดผิดโอ้ยโทษโทษแม่งเอ้ย เข้าบนได้ปะ มันเล่นเป็นอยู่สกินนี่น่าจะแพงอยู่ มันดักเฮา เดินสามเลยมะ อารอนยังบ่ได้เลยชิ้นแรกเนี่ย จนจัด ถอยถอยถอยรับดาเมจมากิงบ่ไหวดอก ยิงอยู่ ยิงอยู่ยิงอยู่ จักยิงไผตาย มันอยู่บักฟ้ามันเลย
รวมตัว
ดี มันลักแล้วมันไปเลย เอาโดดเลยนะ โดดเลยนะ โดดเลยนะ โอ้ย บ่ตายว่ะ ในป้อม ในป้อม จิ้นที่สองเป็นขีนะครับ ล่างเขาก็ตายบ่อยจัง 03 เลยนะ
ถอย ได้เลย
โอ้ย ตีมังกรเพื่อสิตายวะ สลิมก็ได้ บ่ได้อีกแล้ว
สุดยอด
ดาเมจเขาไว้ก็ซับอีกบ่จัก มา เดินสาม ยิงอยู่นะ ฟรีอยู่ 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 โอ้ย ไผรวมหยังวะเมื่อกี้นี่ แนมบ่ทันเลย ยานอันยกเลย อันติชนเลย แนมบ่ทันเลยเมื่อกี้นี่ รู้แต่ว่ามันโดนสตันเยอะมาก เหมือนจะอยากกันป้อมนะไวโอ เดี๋ยวเจอหอกแห่งอนาคต นี่บ่เห็นว่ะ นี่ไงกิ่งละ อื้อ เจ็บว่ะ ถอยเถอะ บ่ได้ก็บ่เอา ป้อมนี่ ยากซะเหลือเกิน มันตึงกันนะตาเนี่ย
สกิลอัลติเมทพร้อมแล้ว
ไวโอมีแข็งมาอยู่ เหมือนมันกล้าเล่นนะเมื่อกี้นี่ อยู่คนเดียวก็อยากกันอยู่ ว่าอยากใส่แข็ง จัดให้ว่าเนี่ย หงุดหงิดอยากกดแข็งหรือเปล่า ปะปะปะ เขาไฟกันแล้ว เขาไปทันบ่เนี่ย
Shut down. An ally has been defeated.
ถอยเถอะ บ่ไหวอะ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
ยิงอยู่ ได้อยู่มั้ง ไหวอยู่ ได้ดวง มายิงกานี่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ไล่สุดเลยเนี่ย อยากใส่แข็งก็มาที่ละไวโอ ใส่เด้แข็งก็ได้ กิ่งต่อบ่ <laughs> ใส่เด้แข็งก็ได้ เห็นว่า อยากใส่แข็งเนาะ บ่เอาหิวนี่ <laughs> ตัวนี้เลยนะ หยอกหยอก เอาไว้นะ เอาข้องวะ ปิวปิว จะเกาะนะครับถิ่นที่สี่ ไม่โอเสียแข็งอะนะ ปิ้วปิ้วปิ้ว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ต้องระวังแต่บักอันนั้นนะมันชื่อหยังนะอันเล่นนะ มันจะขี่หัว ตัวอื่นบ่ค่อยเท่าใด <laughs> จังเลยอันเล่นที่เรา ตายอีกแล้วยาน แยกเท่าใดเป็นตายเลยนะ
โทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ครับฟรีอยู่ฟรีอยู่
Team has destroyed a tower.
ขอหิวหน่อย หนีเบิดเลยอะซุมันเอาสามคนนี่มันย้านซุมเรา ได้ป้อมเนาะ ไหวอยู่เหรอ อยู่กับเซฟิล่านี่น่าจะไหว ยังไง มันโดดไผอะ ตำหอกนะ เฮ้ย ขี่เพิ่นอยู่วะ ยิ้มหน่อยจะตายแล้ว ย้ำเกินไปวะเฮ้ยตำหอกนะเนี่ย <laughs> เรียบร้อย อยู่ดีๆก็มึนงงไม่รู้ว่า <laughs> กำลังจะกิ่งมายิงนะโอ้เลือดแบบ <laughs> ว่าได้กลับบ้านนะบอกเลย <laughs> นี่ล่อล่อล่อ
Skill Ultimate
เนี่ยก็มีคนอยากล่อนำเราคือกัน โอ้ยขึ้นบนดีกว่าจบบ่ได้ดอกมันจะเป็น งานกันอยู่นะ
Your team has destroyed a tower.
อือ อือหือ ไผเป็นไผเนี่ย หอกอนาคตสวยหยาน เบิดเอาให้เบิดเอาให้เบิดสวยคิวเล็ต
An enemy has been defeated.
ตำหอก โดดมาหยังบักดวง
Legendary. Your team
ยานแม่งสุดทุกไฟอยู่แล้ว <laughs> ยานว่ะ
been defeated.
แอกก่อนละกัน เล่นกันเป็นทีมนะตอนนี้เนาะ ประมาณนี้ครับสลิมยืนเล่น รอของครับ <laughs> ต้นเกมเนี่ยเสียป้อมก็พอ ขอแค่มีพื้นที่ฟาร์ม อ่ะได้ให้ทุกคนตาเนี่ย ยานถึงจะตายเยอะไปหน่อยก็มีประโยชน์อยู่นะทีมไฟ ออกของกับประมาณนี้ครับ ชิ้นสุดท้ายมันก็เกิดนะ ถ้า damage ไป120,000ครับ รับ damage ไป43,000โอ้แหลมไปหน่อยตาเนี่ย บ่น่าแหลมเลย แหลมหลายช็อตจริง ไปเลยครับ เจอกันครับ คลิปหน้า
เขาออกดิ
เจอเลย